สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเลยจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวค่ำเหมือนเดิมจ้ะวันนี้เป็นหน้าที่ของแม่ครัวแนนนะจ๊ะนี่ วันนี้แนนจะทำเมนูอะไรให้กินเนาะนี่
ต้มยำไส้ตันจ้ะ นี่จ้ะ
ต้มยำไส้ตันแซ่บๆนะจ๊ะนี่มา มาดูสูตรการทำต้มยำไส้ตันของน้องแนนกันจ้ะนี่
นี่จ้ะน้ำร้อนแล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยจ้ะนี่ แล้วก็เอาพริกแกงใส่เลยจ้ะพริกแกงเผ็ดธรรมดาเองเนี่ยแล้วจ้ะ ใส่ลงไป
ต้มยำแบบใส่พริกแกงเลยจ้ะนี่
เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะ ผงนัวจ้า ก็ รสดีจ้ะ น้ำปลาจ้ะ น่าจะสุดน้ำร้อนๆใส่น้ำเพิ่มอีกนิด จ้ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะค่อยเอา ใส่ตันใส่
มาจ้ะน้ำก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่
เอาใส่ตันลงไปเลยจ้ะนี่ จ้ะก็ต้ม ไว้ให้ใส่ตันมันเข้าพริกเข้าเกลือก่อนนะจ๊ะ แล้วมาดูอีกว่าจะใส่อะไรอีกจ้ะ
อาจ้ะ ใส่ตันก็เดือดเลยเด้อจ้ะ
เสร็จแล้วก็บีบมะนาวเลยจ้ะนี่
รสชาติมันก็จะเปรี้ยวไปในตัวไปเลยนะจ๊ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ ใบผักชีลงไปเลยจ้า
มีต้นหอมไม่มีจะพี่โยไม่ได้ซื้อมาเลยลืมเลยว่าลืมแล้วจ้ะมันกลับมาขำดามันอะไรดาก็เลย มีผักชีก็เลยใส่แต่ผักชีอะ
จ้ะเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
ต้มยำไส้ตันแซ่บๆจ้านี่มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่แซ่บๆ มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวของบ้านพี่โยแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้วค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยสามอัน
วันนี้มีหลานชายหน่อยมาได้น้องเติร์ดนี่
เร็ว
ตัวดื้อประจำครอบครัวนี่
เอาเร็ว เอาใส่เปล่า
อืม
จะใส่ไหม
เหลือแต่ลุงเหลือแต่ลุง
นะ
เอาน้องแกมาช้อนแจก
วันนี้มีเมนูอะไรนี่ใครจะเป็นคนแนะนำมึงน้อนี่
ยิงแก
นะ <laughs> ลุงเก่งไปเลย
ก็อันนี้เป็นต้มยำไส้ตันจ้ะแล้วก็ต้มจืด
อะไร
แล้วก็แกงมันเผาจ้ะนี่ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้ะ
เมื่อกี้เขาจะมาแก้พี่จ้า
มันหนูขยับมาหายายเถอะลูก
จ้ะ กินข้าวด้วยกันจ้ะแซ่บ
ของวนใหม่
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแตกหมดแล้วตอนนั้น เดี๋ยวยายเดียวเอาหน่อย
ๆสวัสดีจ้ามาจะมากินข้าวด้วยกันจ้ะแซ่บ
อากินข้าวกับน้องแก้วเลยจ้า ทำไมไม่เหมือนกัน มันคืออะไรอ่ะ
กดไฟเลย เป่าก่อนนะลูกมันเพิ่งมาร้อนๆ
ๆต้มเซ็ต
อืม
แซ่บไหม แกไม่ยกมือให้แซ่บนี่
ไม่รู้
วันนี้บ่าวเก่งก็ได้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันแหละจ้ะ
พรุ่งนี้วันหนึ่ง
อืมก็หยุดพักอีกวันหนึ่ง
อืมก็
หายเหนื่อยก็
ขอก่อน
เราจะไปไหนเนาะ
ไปนั่งเฝ้ากกอ้อย
มันมันกรอบมาก ทำไมอ่ะทำไมถึง
นี่ตัดไม้แล้วก็เอารองไปที่ทำล้างจาน
ทำไม
เอาไปทิ้งนู่นแม่ไปทิ้งที่นาน
ต้องใส่อยากใครอ่ะ
ต้นไม้ใหญ่
ก็น้อยล้างจานไง
โอ้โหเออเอาเนี่ย
สองเที่ยวอ่ะ
ต้น วาสนา
แล้วก็เอาที่ไหนแบบมันแบบนี้เที่ยวมันเยอะเลยเอามันลบ
อืม ตัวนี้มันแตกเร็ว
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงแถวมันก็หยอดออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บยาวอีกนะฮะ
อืม มากิ้งวงวงไอ้รองไปนู่นอีกวง
อืม
มุมเนี้ยมันช่วยไหมล่ะ
มา อันนี้ไปรับมาบอกมันเขาบอกอะไรอย่าไปรับตอนสิบโมง
ไม่โทรตามอีกแล้ว
ไปมันยังนอนอยู่เลย
ขนาดปลุกสิบโมงก็ยังนอนอยู่ครับ
อืมกิน รอแป๊บนึง กินข้าวอยู่แป๊บนึง
กินข้าวอยู่แป๊บหนึ่ง อันนี้แม่พ่อมารับใบเถอะ
ไว้ดอกแล้วแม่ก็มาแล้วอยู่สองทุ่มละ
โอ้โหเลยเลย
ลองรีบลูกพ่อรออยู่ กินกับหนู
อืม
สาวเก่งนี่ จะเปลี่ยนแนวไปทางไหนนอกที่นี่ จากที่หาหนู
ยิงนก
ต้องหาเปลี่ยนแนวเลยใช่ไหม
ยิงนกยิง
ยิงปลา
อร่อยไหม
พอหนาฝนไปไปมากลายเป็นจับเขียด แน่สิบสองสิบสามไปเข้าค่าย เตรียมกระทะเกาหลีไว้นะ เขาให้ไปทำอาหารเอง
เข้าโรงเรียนไหน
โรงเรียน ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ว่า
วันพระหรือเปล่า วันพระเล็กตะแบง
อืม
ผู้ชายนอนเต็นท์ผู้หญิงนอนในห้องเรียน
อืม อืม
หนูอยากนอนเต็นท์นะ
ใช่นอนเต็นท์มันเย็นดี
อุ้ย
อืม
อ่ะ
เอาข้าวอีกไหมนะ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
ข้าวมีไหม
หมด
ไม่เก่งทุกคนเลย
เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปไหน
เอาข้าว
ไม่ต้องแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวการได้ตุกมาอีก
เมนูอื่นเส้น
อืมหกหนูตักกินดีๆว่าเฮ้ยอย่าไปทำแบบนั้นมันหก
ใส่ช้อนบ่เป็นติ
วันนี้พ่อมาส่ง ยืนนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงเรียกไม่มีใครอยู่เลยเอ้า พ่อมาส่ง เลยถามพ่อว่าแถวนี้มีที่ยิงหนูยิงปลายิงนกไหม มี แต่ไปอะไรทางไหนไม่รู้มัน
เออนี่ถามคุณนี่
เออ
แน่นอน
นี่เดี๋ยว
แล้วบอก เดี๋ยวว่างเดี๋ยวพาไป
เออไปยิงมาหลายขายบ่อย
คนเนี่ยก็ชอบหา
แต่อันนี้จะไปยิงแฟนน้องเน็ตนะ แฟนในเน็ตจะมาไปยิงเอา
เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมมาบอกเดี๋ยวพาไป
อืม
มีญาติพี่น้องนี่พากันไปหาแถวนู่นบน เขตบ้านตัวเอง
แต่ปีนี้นครสวรรค์โอ้โหหนูทุกข์มากเลยปกติมันหยุดแถวแถวสุพรรณแถวอ่างทอง
ก็นั่นจ้ะ
แต่ปีนี้ไม่มีไปอยู่คอนหวันหมดเลยปีนี้ ดูแต่ละคลิปก็คนคนภาคอีสานมาลงมาคอนหวันหมดเลย
เพราะว่า แถวบ้านเองญาติพี่น้องพวกเอียวพวก แฟนเนสอะไรมันก็ยิงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ชอบหาเลย
พาลูกหลานไปหาอะไรอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวสอนจะไปตักมาเพิ่ม
อร่อยมาก
ฝีมือใครเอ่ย
ฝีมือแม่
อืม เออ กินน้ำยังลูก
นี่เป็นบอกนี่ก่อนเราจะตัดขึ้นมา
ฮะ
นี่มาบอกนี่ก่อนเราจะตัดขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
ไม่ชินเลย
ฮะ
ไม่ชินเลย
บ๊ายบาย
ไม่ชินอ่ะยายให้ตัด ยายไปตัดก่อนเลย ลุงนั่ง ลุงนั่งทำปืนอยู่ อ้าวเสียงเสียงตัด เสียงตัดอะไรกันสองคนนะเรียบ
อิ่มแล้วนี่ลูก
มันบอก <laughs> พอเห็นบอกแม่ไปเลยเดี๋ยวตัดเอง
อ่ากิน
ลุงใจลุงก็ต้มเจอ แต่อร่อยจริง ไอ้ตันนะ
มันนึบๆเนี่ย
มันกรอบๆนุ่ม
โลสองร้อยกว่านะหนู
ๆนานๆที่มีหนึ่งครั้ง
อืมโลละสองร้อยนะคะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำกับข้าวกัน
กินหมูละ แล้วเราจะเอาของขวัญอะไรให้ยาย
ไอเรียบเออไอเรียบตอนไปส่งมันมาตอนบ่าย ลุง พรุ่งนี้มันเกิดใจอ่ะอืม ลุงมารับผมไหม <laughs> ลุงมารับผมไหมขี่รถไปส่งมันอ่ะลุงมารับผมไหม
มาบอกเดินมา
นี่ก็ถามเลยว่าเราจะมาไหม
อืม
มาถ้าลุงมารับมา
ทุกที่ถ้าอย่างเงี้ย ตัวตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้มันจะไม่ค่อยมาถ้าเมียไม่มาก็ไม่มาเลยเงี้ย
เดี๋ยวนี้มา
เดี๋ยวนี้อยากมา
ที่ลุงเก่งอะ
ถามลุงว่า
ตัวเองออกไปแล้วพักเขาไปส่งมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันทักมาลุง ลุงมีตังค์ไหมทำไม มีทำไม หิว ขอตังค์ห้าสิบบาทซื้อมาม่า
กินแต่มาม่าเหมือน
เอา เออ
มันชอบกินแต่มาม่า
มึงขี่รถมาเอากูไม่เอาไปให้มึงนะ <laughs> มันเอารถ ใครมาไม่รู้ รถไอ้เพื่อน แฟนมันน่ะ ไอ้คันเว็บจีบเงินน่ะ
ไม่ใช่รถพี่เลยนะ
ฮะ
พี่
เหรอ
พี่ของผู้หญิงอะ
บอก อ่าทำจะน่าจะเข้ามาเอาลุงไม่ไปนะ แล้วตอนไปส่งก็ไม่บอก
รถคนข้างบ้านนั่นแหละพี่แฟน คนอ้วน สีน้ำเงินเนาะ
อร่อยมาก
แกงนี่ก็อร่อยนะแก
ไม่ ไม่กินหรอกแกงมันเป็นมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้ตังค์เดี๋ยวผมคืนให้บ้าง
ไม่เอาได้แอนกรอบๆอีกอะ
จะไปทำไมเลยตังค์
มันบอกว่าถ้าได้ตังค์พรุ่งนี้เดี๋ยวผมคืนให้
ก่อนเลย
อืม ก็ไม่ได้ถามแล้วมันบอกว่า ไม่เอาไปซื้ออะไรกิน ลุงไม่ได้ขับรถไปให้นะจะกี้มึงแม่เอาไปอ่ะ บอก
ไม่กล้าขอต้องโทรไงไม่กล้าขอตนาต้องโทรไงต้องไม่ได้เห็นหน้าถึงจะ
อืมไม่ไม่กล้าขอเออ มันไม่กล้าขอ ทักมาก่อน
อืมเจ็ดกายด้วย
อืม
อืมหนูก็ต้องเก่งเขาเป็นทางเลย
ตัวจำทางกลับบ้านไม่ได้
<laughs>
ทำเพิ่งหน่อยไว้
เนี่ย หนูก็ลงเก่งเป็นทางเลย
อร่อยเลยเป็นทางใช่ไหม แรกว่าจะย่างใส่เลยมันไม่ทัน
<laughs> รอ
ให้น้องแม่มาย่างลอก
หนูรอชอ มันอร่อยเลย
อะไร
อ้าว
ทำให้
แขนพัน
ทำให้น้องแก้มได้ย่างเนี่ย แกงมันอร่อย
อืมดูที่ตก
แสดงว่าอร่อยจริงนั่น
ตักไม่ขึ้นนะ
อืม
ทีหลังทำแบบนี้แหละอร่อยดีไม่ต้องใส่เครื่องเยอะ
อร่อยมาก แม่นะแม่ต้องไปซื้อนะเห็นหน้าป้าด้วยเมื่อกี้
ทำไมเห็นทำไมเห็นน่ะ
<laughs> เมื่อกี้ป้าน่ะ <laughs>
ก็หนูไงเก็บเงินได้กี่บาทแล้วต้องเอาเงินหนูเลยไปซื้อ
สี่ร้อยแล้ว
โอ้ยสองโลพอดี
ลดไม่ได้แล้วดูแล้ว พรุ่งนี้ไปซื้อใต้ร้านนะรู้ป่ะ สี่ร้อยอ่ะ
ซื้ออะไร
ไม่อยากกินอะไรล่ะ
อืม เสาร์อาทิตย์หนูงอนแน่
มันทำ
มา
ต้มยำแล้วก็ทำอะไรได้อีก
ไม่อยู่ด้วยหรอกเสาร์อาทิตย์
พวกใส่ตัน
ให้พ่อไปส่งบ้านย่า
ต้ม
น้ำจิ้ม
ลวกจิ้ม ย่าง
เสาร์อาทิตย์อยู่กันสามคน
แค่นี้แหละพวกไส้พวกนี้
ป้า เสาร์อาทิตย์ป้าอยู่กันสามคนนะ
ทำไมล่ะ
จะไปหาน้อง
หาน้องไอ
<laughs> ไม่บอกใจพ่อไปส่ง
ไปตัดอ้อยดีกว่าไหม
มา
จะเอาตังค์ซื้อไว้
มา ไปนู่นดีกว่า
ไปหายายหยี
ใช่ เฮ้ยเราก็ได้ดี
ไม่อยากแกงมัน
กินเถอะ
คุณหมดไปยัง
มันอร่อยดีเลย เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จากกับพามานั่งกินข้าวกัน นี่ต้มยำ ใส่ตันนี่น้ำแกงอร่อยเยอะเลยนี่
ให้หมดเลย
<laughs> พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไลน์ เอฟซี ทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย